ฮัลโหล ฮัลโหล แม่มาแล้ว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  โอ้โหพุงใหญ่มาเริ่มเท่าเลยเอาพุงกลมมากเลยลูก เอ็กโอ เอ็กโอ กัน เอ็กโอ เร็ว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  เอ็กโอ กัน เอ็กโอ ก่อนเร็วๆฝึกหน่อยฝึก เอ็กโอ กันเร็วๆแม่กลับบ้านแล้วทำยังไง เออดังนั้นแน่อืม เอ็กโอ เก่งๆนะ ฮะ อืม ไหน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  แม่กลับบ้านแล้วค่ะ แม่กลับบ้านแล้ว เอ็กโอ เอออย่างนั้นเลยลูก อืมรักกันรักกัน เอ็กโอ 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 กันเร็วๆ เอ็กโอ เอ็กโอ กัน เอ็กโอ กันลูก หอมแม่หอมแม่หอม เอ็กโอ เอ็กโอ เร็วเร็ว เอ็กโอ เอ็กโอ อืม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 รักกัน หอมกันหอมกัน อืมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ อืมพิมพ์พิมพ์เลยพิมพ์เลย อืมอืม อืม อืมหอมมันนะอืมงดขนม งดขนมอีกสักวันนะลูกเนาะพุงใหญ่มากเลยอ่ะลูก ลูกต้องลดความอ้วนนิดนึงแม่ว่าพุงใหญ่ไปนะ นะ นี่เราเลี้ยงไม่จำเป็นต้องอ้วนนะคะแต่ว่าต้องสุขภาพดี เออไม่ใช่ยัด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 สัตว์อ้วนๆนะน่ารักก็จริงแหละแต่แบบว่าดูสุขภาพเขาด้วยเนาะโอ้หัวใจหัวใจโอ้ดูความอ่อน พิมพ์พิมพ์ อืมอืม อืมรักกัน อืม รักกัน <laughs> โอ้หัวใจมาเต็มเลยหัวใจให้โคแล้ว ฮะ อันไหนอันนี้ โอ้ซบกันที่กรงอะ ซบกันที่กรงอืม <laughs> นะเอ็กโอเก่งนะฮะอันนั้นนะเออรักแม่รักแม่จุ๊บ อืม อ่ะอุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา อ่า ช้า อืม นี่ การเลี้ยงสัตว์นี้ต้องยอมรับนะในการจากลาแต่ทีนี้เนี่ยเขาจากลาไปตามอายุไข แต่ทีนี้เนี่ยความเสียใจไม่ได้อยู่ที่การจากลานะมันอยู่กันที่แบบช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอะถ้าเราแบบไม่ได้ทำอะไรแบบเต็มที่หรือทำอะไรให้ให้ดีที่สุดอะมันจะเสียใจตรงนั้นแหละอืมเหมือนที่อีแม่เสียพี่ฮังไปจริงๆก็เสียใจแต่ว่า แบบคือเขาไม่ได้อยู่กับเรายาวนานแต่ว่าเราต้องเข้าใจโลก นะสังขารเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเขาแบบไม่ได้จากไปแบบเจ็บปวดหรืออะไรอย่างนี้อืม วันหนึ่งเราก็ต้องจากไปจากโลกนี้เหมือนกันเอออันนี้คือเป็นเรื่องของการเลี้ยงที่แบบต้องทำใจให้ได้ไม่ว่าจะจะคนหรือสัตว์นะ อืม โอ้อยากกัน อืมแต่ทีนี้เนี่ยมันคือแบบ ทุกเวลานาที มันก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะทำให้เรามีความสุขที่สุดเขามีความสุขที่สุดนั่นแหละคือโอเคแหละ นี่ อืม นี่ตอนอยู่กับพี่ฮังก็ เอ่อสัญญาว่าจะพาไปเที่ยวก็ได้ไปนะ ข้าวของของกินอะไรก็คือแบบ ดูแลอย่างดีที่สุดอืมเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เสียใจ เออ ส่วนโคนี่ก็ อ๋ออ๋อ มันดื้ออีกอะมันดื้ออีกอะ โอ้ยอีแม่ไปอาบน้ำสระผมก่อนเธออย่าเพิ่งดื้อไม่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 ไปโกงขนม ไม่ไปโกงขนม โวยวายทันทีเลย ตีก้นมันเนอะ แล้วโดนตีก้นนะเราไปโกงขนมอีกแล้วเหรอเอาไปโกงขนมอีกแล้วเหรอฮะ พอก่อนอ้วนนะอ้วนนะพุงไหนไหนเกินไปแล้ว พุงไหนโอ้สวัสดีโคอุ้ย ดาวมาอีกแล้ว ดาวมาแต่ว่าให้งดขนมอยู่นะคะ อืม เพราะว่ารู้สึกว่าโคอ้วนอ่ะพุงกลมมากๆเลยอืม XO กันถ้า XO จะให้กิน แต่ว่า XO ไปแล้วคงไม่ XO แล้วแหละ ให้ XO บ่อยเหลือเกิน เนะ เนะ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  สวัสดีกันขอบคุณก่อนขอบคุณดาวก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ เออ นะ ทำเป็นซึมทำเป็นซึมของขาด ของขาดงดหนมงดหนมเนาะ โอ้เศร้าเศร้า โอ้กินนุ้ยแม่แทนเนาะ อะกินนุ้ยแม่แทนเนาะฮะ โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว อืมอ้วนเอ้ยหน้าพุงใหญ่เกินไปแล้วเนี่ยฮะ อ๋ออาการโอ้ของขาดของขาดอืม โอ้โห ตายตายตายต้องให้ดูสายตา มันเศร้ามาก โอ้ดูสายตาก่อน ของขาดแม่ให้แม่ให้กินนม โอ้ มันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ฮะอดนมมันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ อืมพักก่อนลูก พักก่อนอ้วนไปดูพุงดิ แม่กลัวพุงแตกอืม อืมโอ้ยโอ้ยอาการมันเป็นยังไงฮะ โอ้เศร้า ทำตาปิบๆนอนบ่นทำไมต้องบ่นด้วยอ่ะฮะ บ่นอะไร อืม อืม โอ้ตายแล้ว อ๋อไม่ได้กินหนมอ๋อ โอ้โห อุ้ยโคมีดาวให้โคอีกแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสายฝนขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณค่ะอืม นี่วันนี้ก็อีแม่ก็จะบอกว่างดขนมให้โคก่อนเพราะว่าอีแม่ว่าโคอ้วนมากมาก อืม แต่เนี่ยก็กินหญ้ากินอาหารแบบ อาหารเม็ดวันละหนึ่งกำมือหมดถ้วยทุกวันเลยแล้วก็มีหญ้าด้วยฮะ อืมรักการออกสื่อดิหอมแม่หน่อย อืม อืม หอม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  อืม หอมปะ อืม งดหนมกันนะลูกเนาะเนาะ อืมอืมอืม <laughs> นี่ใครใครเพิ่งมาต้องไปดูตอนต้นคลิปนะเออ XO นะ XO อ๋อกินนุ้ยแม่แทนอ๋อ ไม่ได้กินหนมกินนุ้ยแม่ก็ยังดี นี่สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อืม โอ้ขอกินนุ้ยแม่อืม นี่ก็กินเบาๆนะกินนุ้ยแม่นะ โคตรจะกินแรงไม่ได้รู้ป่ะ ทักทายวันละหน่อยทักทายวันละหน่อยงอมงอมงอม ทำผมเหรอ ฮะ XO XO อีกทีดิ XO XO ดิ ไม่เอา แม่ XO แล้วเหรอ อืมคันอะไรอะลูก อืม คันอะไร โอเค อ่าเดี๋ยวอีแม่ไปอาบน้ำสระผมก่อน อืม นี่ลืมขายของน้ำมันกุหลาบน้ำมันมะกอกยังสั่งได้นะจ๊ะน้ำมันกุหลาบใกล้หมดแล้ว นี่เหลือไม่เยอะแล้วอืม นำเข้าอีกทีก็คงจะประมาณกลางปีเลยวิซีสั่งได้เป็นรอบ วันศุกร์ประมาณวันพฤหัสวันศุกร์อืม บ๊ายบายสิ บ๊ายบาย